สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มา ดูชนเด่นล่างที่ FC ถามหากันนะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขว่า งวดนี้ได้เลขอะไรก็มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ ก่อนจะ ก่อนที่จะไปดูชุดใหญ่นะครับ ก็มาดู ชุดเด่นล่าง ยี่สิบ สูตรที่ลงไปให้สามงวด งวดที่ผ่านมาชน สาม กับ ห้า งวดนี้มาในตำแหน่งที่สองนะครับ เลขเด่น ยี่สิบ สูตรชุดนี้ก็ถือว่าเดินดีนะครับ งวดที่สาม ก็ยังไม่พลาดนะครับ มาดูงวด ที่สี่ของสูตรเด่นล่าง ชุดนี้นะครับ แอดปรับเพิ่มสูตรมาเป็น สามสิบ สูตรนะครับ งวดนี้ งวดนี้ตัวเลขมาชนที่สามกับห้านะครับในตำแหน่งที่หนึ่งกับสอง ให้สองตำแหน่งนี้นะครับหนึ่งกับสองตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สองงวดนี้ได้สามกับห้า ชน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ สูตร หก สามสิบแปด หารด้วยร้อยก็ มันได้สิบแปดสูตรนะครับ ชนที่สิบแปดสูตรจากสามสิบสูตรนะครับสามกับห้าชนเท่ากัน ทีนี้ มาดู ตัวที่ ได้ห้ากับสามในงวดที่ผ่านมานะครับ ชุดนี้เป็น ชุดรวมมิตรนะครับ ปักหลักสิบ สี่สิบห้าสูตรหลักหน่วย สี่สิบห้าสูตร รวมถึง สูตรเด่นล่างด้วยนะครับ ชุดนี้ ในงวดที่ผ่านมาก็ยังคงเดินในตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ชุดรวมมิตรนี้จะเดินในตำแหน่งที่หนึ่งยังไม่พลาดนะครับ แอด ใช้จริงตั้งแต่งวดที่ออกหกหนึ่งหนึ่งหกนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ฟันเน้นๆให้ที่เลขห้า ส่วนตัวจับคู่ ตามสูตรแต้มมันหลุดไปนะครับ ก็ ไปเข้าจับคู่กับชนเด่นล่างสองสูตร ที่เป็นสูตรเดินดีสูตรเก่าได้เลขศูนย์ชุดนั้น ก็เข้าวินไปนะครับส่วนชุดนี้ ตัวจับไม่เข้าเข้าแต่ตัวเด่นนะครับวันที่เลขห้าเข้าเลขห้ามาดูงวดนี้กันเลยนะครับ ได้ไม่เสียเวลา <coughs> งวดนี้ แอดมีการปรับสูตรเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ สูตรมันเดินดีขึ้นเอาสูตรที่หลุดออกนะครับ งวดนี้ได้สามกับสองนะครับแอดยังคงมั่นใจในตำแหน่งที่หนึ่ง ที่เป็นเลขสาม จะไปชนกับ เด่นล่าง เดินดีชุดนี้นะครับชนงวดนี้ชนกันที่เลขสามนะครับ ส่วนงวดที่ผ่านมามันสลับตำแหน่งกัน เด่นล่าง ชนสามกับห้า ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบสูตรรวมมิตร ชนห้ากับสามก็ฟันที่เลขห้า งวดนี้ ชนที่เลขสามตรงกันนะครับ มาดู สรุปแล้วใช้ชุดรวมมิตรชุดนี้เหมือนเดิมนะครับชนกันที่สาม ชนสามที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อยู่ที่แปดสิบสูตร เลขสองชน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ชนเจ็ดสิบแปดสูตรนะครับ เรามาเน้นเด่นที่ เลขสามนะครับเราแอดมาเขียนไว้ข้างล่างนี้นะครับ ไม่ได้ให้ทั้งสิบตัวนี้นะครับให้แค่สามกับสอง ฟันเด่นที่เลขสามนะครับ เด่น สาม ตัวรองนะครับ สอง ตัวเล็กไปไหมครับ เด่นเลขสามนะ สามอะไรดี <coughs> งวดนี้ ถ้าเลขสามมาตามนัดนะครับก็จะได้ จับวินทุกตัวตามแถวนี้เลยนะครับมันจะ เด่นตามลำดับอยู่แล้ว ก็จะได้สาม สอง สาม เจ็ด สาม ห้า สาม ศูนย์ สาม แปด สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม หก สาม เก้านะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ เอามันทุกตัวเลยนะครับสิบ คู่เลยนะครับ สำหรับ ถ้าชอบเลขสองนะครับนี่เลขสอง แอดก็ไม่ทราบว่าหวยจะออกตัวไหนนะครับชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นนะครับ แอดจับคู่ให้มันไม่ถูก อย่ามาด่าแอดนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าหวยจะออกอะไร ถ้าเลขสองก็สองสาม สองเจ็ด สองห้า สองศูนย์ สองแปด สองหนึ่ง สองสี่ สองหก สองเก้านะครับ เดี๋ยวไฮไลท์ตรงนี้ด้วยนะครับ สามกับสอง เอฟ ซี ชอบ ตัวไหนก็เลือกตัวนั้นนะครับ ถ้าเอาแต้มจับมันก็ แต้มก็ยังไม่นิ่งนะครับ แอดทำแต้ม สิบ หกสูตร ใช้แต้มเจ็ดตัวชน สิบหกสูตรมันจะได้ตัวนี้สอง สาม เจ็ด แปด ห้า ศูนย์ สอง สาม เจ็ด แปด ห้า ศูนย์นะครับ สาม สองก็มีนะครับแต้มห้าเดี๋ยวแอดจะ ลองเลือกตาม แต้มชุดนี้เอาไว้ลองดูนะครับ เผื่อโดนใจ เอฟ ซี สอง สาม เจ็ด แปด ห้า ศูนย์เอามาแค่หกตำแหน่งนะครับ สอง สาม เจ็ด แปด ห้า ศูนย์ อันนี้เป็นแต้มนะครับ เอฟ ซี มีแต้มเด็ดๆก็เอามาเลือกจับได้นะครับ ไม่ต้องเชื่อแอดมากนะครับ แอดก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าหวยจะออกอะไร อาจารย์ที่ให้เลขเด็ดแต่ละช่องก็ไม่มีใครทราบหรอกครับก็ให้ไปตามสูตร ตัวนี้สามสอง แต้มห้ามีนะครับสามเจ็ดแต้มศูนย์มี สามห้าแต้มแปดก็มีนะครับสามศูนย์ ก็มีแต้มสาม สามแปดแต้มหนึ่งไม่มีสามหนึ่งแต้มสี่สามสี่แต้มเจ็ด สามหก แต้มเก้า สามเก้าแต้มสอง โอ้เลขสามมีแทบทุกตัวเลยนะครับ สองสามแต้มห้า สองเจ็ด ตัวนี้ไม่มีแต้มเก้าแต่อีกชุดหนึ่งจะมีแต้มเก้านะครับสองห้าก็จะได้แต้มเจ็ด สองศูนย์แต้มสอง สองแปดแต้มศูนย์ สองหนึ่งแต้มสาม สองสี่ แต้มหกสองหก แต้มแปด สองเก้าแต้มหนึ่งไม่มีนะครับ ถ้า ถ้าจับตามแต้มชุดนี้นะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ แอดจะไม่เน้น ในตัวจับนะครับ เอาแค่ตัวเด่นไปก็พอนะครับ สาม รองสองนะครับ ถ้า ตัวเลขไม่ชนกับเลขเด่นที่ เอฟ ซี มีก็นำไปจับคู่กันน่าจะไม่พลาดนะครับ แต่ก็ต้องระวังนิดนึง งวดนี้เป็นหวยสัญจรนะครับ หวยสัญจรมัน มันค่อนข้างที่จะเล่นยากหน่อยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ น่าสนใจก็เป็นเลข ถ้าชอบเลขสองก็สองสาม สองเจ็ด สองห้านะครับ เพราะว่า จะไปอยู่ใน เลขเด่นสูตรสามตัวมาหนึ่งตัวที่อัดลงให้นะครับ จะมีเลข เจ็ดห้าสามนะครับ ก็จะถ้าชอบเลขสอง ก็จะเด่นที่สามคู่นี้นะครับ แต่ถ้าชอบเลขสาม จัดชุดบนนี้นะครับ งวดนี้ ตามแต้มเยอะๆก็สามสอง สามเจ็ด สามห้า สามศูนย์ สามเก้า สามสี่นะครับ ตัวที่แอดชอบก็คือสามเจ็ดนะครับ สามเจ็ด สองเจ็ด สามเก้า ส่วนสองเก้าไม่มีในแต้มนะครับ แต่แอดก็ชอบนะครับ เป็นตัวรองไว้นิดนึง พูดวนไปวนมา เดี๋ยว เอฟ ซี ปวดหัว ก็วนเอาเวลานิดนึงนะครับ ขออภัยนะครับ ท่านที่มีเวลาน้อยก็ได้ไปแล้วนะครับ เด่นสามกับสอง แต่แอดจะเอา ตัวชน หลักสิบล่าง สูตรเก่านะครับที่ งวดที่ผ่านมาที่ได้ห้า หนึ่งศูนย์สามสี่นะครับ เป็นตัวนี้นะครับงวดนี้ได้ สามเจ็ดหนึ่งสองเก้านะครับ แต่ตัดเอาในกรอบแค่สี่ตัว เพราะว่าในงวดที่ผ่านมาก็ จะเป็นเลขห้าอยู่ในตำแหน่ง ที่สองนะครับ ขออภัยนะครับหา หลักสิบล่างแผ่นเก่าไม่เจอนะครับ ตามนี้นะครับตัวใหม่เลยนะครับ อย่าลืมว่า เลข เด่นล่าง ที่ต้องมีนะครับแล้วก็ยังไม่พลาด ก็จะเป็นสูตร เด่นระยะยาว ห้าตัวสูตรนี้นะครับที่แอดเคยลงให้ชม เก้าศูนย์สามสี่เจ็ดนะครับต้องมีในนี้หนึ่งตัวนะครับ ก็จะ มาชนกับ สิบหน่วยล่างยี่สิบห้าสูตรชุดนี้นะครับ สามกับสอง เพราะฉะนั้นก็ ให้เลือกไปที่ ช่องนี้นะครับ ที่มีสามกับสองนะครับ ว่ากันไปตามสูตรนะครับผิดพลาดก็ต้องขออภัยท่านที่ชื่นชอบก็นำไปใช้ขัดใจก็ เลื่อนผ่านนะครับไม่ต้องมาดราม่านะครับแอดทีบออกจากช่องนะครับ เดี๋ยวลงงวด ไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับงวดวันที่หนึ่ง เดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ขีดตัวนี้ไฮไลท์ตัวโตๆไว้ให้นะครับเลขเด่นล่าง ขออภัยนะครับ สีไม่ค่อยชัด เอานี่เลย จี๊ดจ๊าด ถ้าเลขเข้าแอดก็ดีใจนะครับ เลขไม่เข้าก็ต้องขออภัยนะครับ ขอให้ผู้ชม ทุกท่านโชคดี มีเงินล้านใช้นะครับ ชอบส่วนตัวแอดชอบที่สามเจ็ดนะครับ กับสองเจ็ด ไม่รู้จะมาตามนัดหรือไม่นะครับ เลขชอบส่วนตัวสามเจ็ด สองเจ็ดแล้วก็ สามเก้า สามเก้า สองเก้านะครับ ชอบสี่ตัวนี้นะครับ มาไม่มาแอดก็ไม่ทราบนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นเพียงแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ขอทุกท่านโชคดีมีเงินล้านใช้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคำนวณด้วยนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ